การแทรกซึมและทำลายล้าง หลังการปะทะครั้งใหญ่สหพันธ์ตระหนักดีว่าการจะยุติภัยคุกคามของเดอะไรเดอร์อย่างถาวรต้องทำลายแหล่งผลิตของพวกเขาทีริน และอามานยืนอยู่หน้าโรงงานเก่าที่ถูกดัดแปลงเป็นฐานทัพ พวกเขากำลังดูรถบรรทุกที่ถูกพรางตัวด้วยสีสนิมและคราบน้ำมันเครื่อง รถบรรทุกคันนี้ดูเหมือนจะพังมาเป็นร้อยปี รินพูดผ่านวิทยุสื่อสาร แต่ระบบขับเคลื่อนถูกอัปเกรดแล้ว ที่นายแน่ใจนะว่าผ้าห่มพวกนี้จะซ่อนความร้อนได้จริง ที่พยักหน้าพลางจับผ้าห่มหุ้มฉนวนที่ถูกตัดเย็บอย่างประณีตด้วยตนเอง กลางดึกรถบรรทุกพรางตัวเคลื่อนเข้าใกล้กำแพงโรงงาน พวกเขาสวมชุดคลุมที่ทำจากผ้าห่มหุ้มฉนวนทำให้ภาพความร้อนของทหารยามที่เฝ้าประตูมองเห็นเพียงความว่างเปล่า ที่ลงจากรถอย่างเงียบกริบ พร้อมกระเป๋าเครื่องมือ เราเข้าสู่โรงงานหลักแล้ว ที่รินรายงานฉันกำลังค้นหาระบบควบคุมไฟฟ้าที่นายต้องการที่วิ่งเข้าสู่ห้องควบคุมที่ถูกทิ้งร้าง เขาหยิบคลิปหนีบกระดาษออกมางออย่างชำนาญและเสียบมันลงในช่องเสียบของแผงวงจรควบคุมหลัก เข้าได้แล้ว ที่กระซิบ เขาโหลดไวรัส ดี ไอ วาย ที่เขียนขึ้นอย่างลวกๆผ่านสาย ยู เอส บี เล็กๆ เข้าสู่ระบบอย่างรวดเร็วแสงไฟในโรงงานกระพริบ สองสาม ครั้งก่อน จะดับลงเกือบทั้งหมด ในขณะที่ความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้น อามานเริ่มติดตั้งระเบิดหน่วงเวลาเคมีตามจุดยุทธศาสตร์ ในสายการผลิต ระเบิดทำจากปุ๋ยเคมีที่ผสมเข้ากับสารจุดระเบิด ดี ไอ วาย ที่ทีเตรียมไว้ ระเบิดถูกตั้งเวลาแล้ว อีกสิบนาทีจะระเบิด อามานรายงาน แต่หัวหน้าคนใหม่ของไรเดอร์เขาหนีไปพร้อมกับรถต้นแบบมีคนเตือนเขา ขณะที่เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นอย่างน่ารำคาญ พวกเขาปีนกลับขึ้นรถบรรทุกพรางตัว ทหารไรเดอร์เริ่มตามมา ที่เหวี่ยงถังน้ำมันเครื่องขนาดใหญ่ที่เจาะรูแล้วออกจากท้ายรถ เราหลุดออกมาแล้ว ที่รินถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นกลุ่มควันสีส้มพุ่งขึ้นจากโรงงาน แต่ผู้นำคนใหม่ เขาจะกลับมาที่ยิ้มอย่างอ่อนล้าและแตะที่รองเท้าบูทต่อของเขา ภารกิจสำเร็จในแง่ของวินาศกรรม แต่ภัยคุกคามยังไม่หมดไป สหพันธ์ต้องเริ่มต้นอีกครั้งเพื่อค้นหาแหล่งทรัพยากรใหม่ เพื่อฟื้นฟูและสร้างเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่ยังหลงเหลืออยู่ทั่วโลก